เราต้องจิ้มก่อนจิ้มแบบมันต้องเติมอย่างสักอย่างเพื่อ
ครับ
มันเป็นกฎของการจิ้มอาหารแล้วครับงั้นมา เหมาะ <laughs> ถ้าคนไหนกินแบบรสชาติ original นะแบบกลมกล่อมนะมันต้องใส่อย่างสักอย่างนะครับผมแนะนำจิ้มก่อนแปลกองค์คลงควายนอน
อืม
แต่มันต้องใหญ่เลยแต่เอาอาปากมาถึง
อ๋อ
เหรอแต่คนในเลย
พี่ครับผมขอสักเกิงได้ก่อนผมหันแชมป์กินแล้วมันแค่อยากครับพี่เนาะ
ได้ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเอาไปซ่าเอาเอาเอาลาบไปคั่วให้เนาะ
สักเกิงนะพี่เนาะเดี๋ยวคือแชมป์เนาะแชมป์เนาะถ้าหมดเนี่ยจะเสียใจเนาะ
โอ้เอาไปคั่วว่ะเหมือนเอาแกงกระด้างไปอุ่นมั้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอย่างแชมป์
คิงมาฮาครับ
แฮมแล้ว
ทำละ
มาแฮมแล้วร้านนี้เป็นร้าน local ร้านบัตรได้เลย
ร้านแบบสไตล์ local แต่เปลี่ยนมาด้วยคุณภาพนะเออ
จ้ะ อยู่แถวนะครับแชมป์อธิบายเส้นทางสักนิดนึง
อยู่แถว อันนี้เป็นบ้านปะม่วงครับผม จะว่าตรงไหนหามันเป็นถนนแถบสายหนึ่งที่จะลาดขึ้นไปเสมิงได้ครับที่จะขึ้นไปม่อนแจ่มได้เหมือนกัน
อ๋อนะ
อ่าฮะเป็นถนนแถบสายหนึ่งฮะถนนสายเก่าครับ
อ่า จ้ะ บ้านป่าม่วงใช่ปะ
บ้านปะม่วงครับผม
อ่าตอนนี้นะคุณผู้ชมครับถ้าผมพูดตรงๆว่าบ้านป่าม่วง แล้วก็มีปี้สาวคนหนึ่งคือเปิ้นทำอาหารนะ story เปิ้นยาวคือทำอาหารอย่างเดียวเลยเกิดเกิดมากับทำอาหารนะใช่ไหมเนาะ
มาทำอาหารครับทำหาขายมาตลอด
เออทำอาหารขายมาตลอดแต่ประเดี๋ยวนี้เปิ้นมี
เปิดร้านแล้ว
เออร้านเปิ้นนะ
<laughs> แล้วก็ก็เปิดร้านนะแต่แกร้านอยู่ใต้ถุนบ้านไงแต่นี่แกเพื่อนมาเปิดร้านจริงจังละครับผม
โอเคเรา ไปหาเปิ้นดีกว่าไป
ไปเลยฮะ
สวัสดีปี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีเจ้า
ยา วันนี้แปลงหน้างามพี่สวัสดีครับปี้ปี้อย่างครับ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นกค่ะ
พี่โนกครับพี่ so beautiful ดีใจเนาะที่ที่โจนทำมาใช่ไหมเนาะ
จ้า จ้ามาแอลร้าน
แม่ฮะ
อันนี้ขายมั้งพี่ขายพักเนี่ย
พี่เนาะ อ๋อวันนี้อันนี้น้ำพริกจ้ามีเป็นน้ำพริกฮะน้ำพริกหนุ่มฮักนึ่งน้ำพริกตาแดงเนี่ยค่ะกับข้าวเมืองเมืองเนาะมีไส้อั่วมีหมูย่างเกลือ
อ๋อครับ อ๋อแล้วแล้วมันขายจะได้พี่ถ้าเป็นไส้อั่วเนี่ยครับ
จ้า ไส้อั่วนี่พี่ขายขีดสามสิบห้ากิโลสามร้อยห้าสิบหมูก็ขีดสามสิบห้ากิโลสามร้อยห้าสิบเหมือนกันจ้ะ
โอ้ถ้าพูดถึงว่าเป็นขายเป็นกิโลนี่แสดงว่าต้องมีคนมาห้าไปมั้งครับ
อ๋อปีเปิ้ลครับมีคนมาห้าไปขายต่อครับเปิ้ลขายส่งอยู่ก่อนแล้วตัวเองแต่ยังว่านะเปิ้ลไม่ได้เปิดร้านจริงจัง
แม่ค่ะ
เอาวะ
อ่าจริงๆเปิ้ลมีนะแต่เปิ้ลไม่ได้เปิดจริงจังแล้วเรามีมันเนี่ยเอาละไว้เอาแต่ละ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็มี
ไม่ต้องมีห้อง
มีขนมเส้นเนาะ
อ๋อขนมเส้น
ขนมเส้นน่ากิน
กี่บาทพี่ขนมเส้นในกี่บาทอะ
ขนมเส้นนี่ชุดสามสิบนะจ๊ะเป็นน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวนี่เป็นน้ำเงี้ยวสูตรพิเศษเนอะเป็นน้ำเงี้ยวตาแดง
กะ ฮะน้ำเงี้ยวตาแดงนี่จะได้พี่ขออธิบายนิดนึง
น้ำข้น คือพี่ทำน้ำพริกตาแดงอยู่แล้วไงคะแล้วก็ก็เลยใช้น้ำพริกตาแดงของยายเกียงซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่จ้ะ
อ๋ออันอันเนี้ยครับ
จ้ะ
เจเจนี่นะพี่อันนี้
โอ้ดูดูโอ้โห
มันจะมีหลายตัวนะคะมีน้ำพริกตาแดง
อันนี้คือสามสิบบาท
จ้ะสามสิบบาทอร่อยอร่อยค่ะ
ผมขอสักหน่อยได้ป่ะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
<laughs> ขอสักหน่อยได้ป่ะ
มีน้ำพริกคั่วกุ้งด้วย
ให้กินเลยนะคะ
อ๋ออันนี้นี่คือน้ำพริกที่ปี้เปิ้ลทำตัวเอง
ค่ะอันน้ำพริกของพี่แบรนด์ยายเกียงอะค่ะจะมี
อ่าอันนี้น้ำพริกคั่วกุ้ง นี่ฮะแบรนด์ยายเกียงเลย
ตาแดงมีคั่วกุ้งมีกากหมูมีสามตัวค่ะ
นี่แบรนด์ยายเกียง
อ๋อมีมีสามอย่างไม่ใช่ว่ามีอันเดียวก็คือว่าไงว่ามีรสชาติมีส่วนตรงนี้มัน
ค่ะ มีน้ำพริกอยู่สามตัวที่ทำออกมาเป็นแบรนด์ยายเกียงเนาะ
ครับ
มีตาแดง
นี่กาก
มีคั่วกุ้ง มีกากหมู
กากหมูนี่กาก
ถ้าอยากที่จะอันแซ่บๆหน่อยนี่ก็กินกากหมู
อันนี้กากหมู อันนี้กี่บาทครับพี่
ครับ อันนี้ก็ปุกสิบบาทจ้ะ
โอ้
ค่ะเป็นกากหมู
โอ้เขาหยิบง่ายเนาะ
ใช่ค่ะสิบบาทจ้ะ
สิบบาทครับโอ้เจ๋งเป้งเลย
นั่นกับข้าวเฮาขายราคาเจ้าบ้านค่ะไม่ได้ขายแพงเนาะ
ครับ ขนมเส้นนี่สามสิบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ชุดสามสิบกินจานหนึ่งนี่อิ่ม แต่ส่วนมากลูกค้าจะขอกินเป็นสองจาน
ขออันสองจานอ่ะอันผมขอจานนะพี่อ้ออ่ะ
เพราะว่า จ้ะได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้เนาะ
โอเค ครับผมเออพี่เดี๋ยวนอกจากมีขนมเส้นแล้วมีอย่างไรไหมครับพี่
จ้ะ อ่าร้านปี้ปี้ขายเป็นกับข้าวเมืองเนาะจะมีขนมเส้นแล้วก็จะมีลาบลาบของปี้นี่จะเป็นลาบเมืองแต่แต่จะมีลาบดิบลาบสุกมีซ่าลาบดิบของเฮานี่ก็จะเป็นลาบหมูดิบลาบเนื้อดิบแล้วก็ซ่าดิบซ่าซุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
อ่าวันนี้จะลองเมนูอย่างดีคะ
เฮ้ยแชมป์อ่ะสายนี่แชมป์เลยอ่ะอย่างนี้แชมป์
ชอบของคาวอะเนาะ <laughs> พี่มาจัดให้ดีกว่าว่าพี่มันอยากโชว์ฝีมืออันไหนเอานั่นเลยดีกว่า
อ่า <laughs> อ่า
<laughs> ชิมดูนะคะ มีผักโดย
อืม เด็ดครับใครที่มัก อยากชิมความเป็นเมืองนะผมแนะนำเลย มากินร้านนี้เราบอกต้องปรุงอย่างสักอย่างจ้ะไม่ต้องใส่น้ำปรุงน้ำปลาด้วยอืมอืม
ลองลองก่อนใช่ไหม ต้องลองกินก่อนเนาะ
แม่นครับจิ้มก่อนครับแต่ผมว่าเหมาะแล้วครับ
อ่ะ
เหมาะละผมกล่อมไม่ต้องใส่สักอย่างอ่ะอย่า
เดี๋ยวลองถามเจ้าของร้านสักนิดนึงนะอันนี้ก็คือเขานึกว่ามันเป็นสูตรของ
อืม
แม่เปิ้ลอะพี่ครับผมขอถามหน่อยที่ว่ามันเป็นสูตรนี่คือมันเป็นสูตรของอย่างพี่น้องขออธิบายนิดนึงเหรอ
ค่ะ อันนี้มันเป็นสูตรของตังของลังแม่เนาะน้ำพริกนี่เขาก็ตำคนเดียว จ้ะก็จะใส่นั่นใส่นี่มีการใส่สมุนไพรเมืองเมืองเฮาใส่ข่าจะไคร้อย่างเงี้ยซึ่งขนมเส้นน้ำเงี้ยวทั่วไปเปิ้นจะมาใส่เนาะอันนี้เราใส่ไปให้มันหอมกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้บะหมี่ข้าวจ้ะ
อ๋อ
อันนี้มีลาบจ้า
ลาบ
อันนี้เป็นลาบหมูคั่วห้าสิบบาทเนาะ
อ๋อต่อแชมป์ห้าสิบบาท
โอโมไปเล่นอ่ะ
อะไร อันนี้คือสำหรับคนที่บากินดิบนะพี่เนาะ
จ้าสำหรับคนมากินดิบปีมีคั่วเฮ้อค่ะ
เอาคั่วเฮ้อ
จ้าอันนี้เป็นลาบหมูคั่วอัน
หมูนี่ห้าสิบบาทโอ้นี่ฟูฟ่อง
จ้า ห้าสิบบาทจ้า
อันนั้นอันนี้นะพี่
อันนี้อันนี้เป็นซ่า
โอ้ซ่า
อันนี้เป็นซ่าดิบซ่าเลือดนะจ๊ะ
โอ้โหแชมป์
อันนี้หกสิบบาทเป็นเนื้อถ้าเมนู
เนื้อ
นี่แหละ
เนื้อเราจะขายหกสิบจ้ะ
กะเมื่อวันก็ขายนะพี่เนาะขายเมื่อวันเลย
จ้าขายตั้งแต่เก้าโมงป่ายขึ้นไปจนถึงสามทุ่มจ้ะ
โอ้แล้วแล้วนี่ละพี่นี่ลาบ
อันนี้เป็นลาบควายจ้ะอันนี้หกสิบบาทจ้ะเป็นลาบดิบถ้าใครไปกินดิบปี้ก็คั่วเพื่อเนอตัว
อือหือ จำมาโอ้โห อันไอ้แตกอะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคั่วเพื่อได้
ยังยังยัง ยังยังยังผมแบบ กินเขาเรียกว่าหานะมันขยะคุณผู้ชมแต่มึงแต่ผมมากินลาบดิบนะ <laughs> อันนี้อูแต่นะแต่ผมกินลู่โอปะเจ้า
จ้ะเดี๋ยวเราอันคั่วให้ได้จ้ะจะเอาซุ่มหรือว่าจะเอาสุกๆเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่
อันนี้คือปี่โซ่โซ่ได้ ครับ ซุ่มนี่คือ
แบบตั้งน้ำตั้งหม้อฮ้อนๆใส่ไปฟุบว่าอีกกำเดียวเขาก็เอาออกเลยจ้ะ
อ๋อแต่ถ้า
ถ้าแบบคั่วเมินๆให้สุกก็ทำให้ได้ค่ะ
อันอันขอลองสุกได้กับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวสักกำก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนอ่ะ
ได้ค่ะ จ้ะได้ค่ะ
อืมจริงก่อน
แชมป์นี่มักเมนูไหน
มักทุกเมนูเลยพี่ของคาว
จ้า
ลองจิ้มพอนะ
เนี่ยขอคือบอกลอง
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าจะได้เดี๋ยวฮือปีมันฝากร้านว่าร้านอยู่ไหนอะไรยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอ่ะพี่นกฝากร้านหน่อยพี่
จ๊ะ ค่ะฝากร้านด้วยนะคะครัวคุณนกเจ้าอยู่ปะม่วงนะเจ้าตำบลแม่แหลมถ้ามาตังเขาจะไปตังน้ำตกแม่สาเนาะค่ะเป็นตังลาดเนาะร้านปี้จะถ้าเขาลุกลงซอยปะปาแม่ริมมานะคะร้านปี้จะอยู่ขวามือนะคะจะมีป้ายตัวหนังสือน้อยๆว่าครัวคุณนกเองนะคะแวะมาจิมกันได้นะคะกับข้าวเมืองเมืองมีลาบมีซ่าแล้วของกินเมืองหำหลายอย่างของกินเมืองแต๊ๆนะเจ้าขนมเส้นน้ำเงี้ยวก็บ่เหมือนไข่เนอร์ แวะมาได้ราคาประหยัดบ่แพงเจ้าเมนูเริ่มสามสิบบาทขึ้นไปค่ะเปิดตั้งแต่เก้าโมงปิดสามทุ่มนะเจ้าเปิดตึงวันเจ้า
โอเคเอาง่ายๆคุณผู้ชมครับคือแม่ค้ามาแอลไหนครับคือเพิ่งเก็บตังค์อย่างเดียวโอ้ยโอเควันนี้ผมกับแชมป์แล้วก็พี่โนขอลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าเขาจะไปที่ไหนฝากกันตัวนะอย่าลืมช่วยชมช่วยแชร์แล้วอย่าลืมมาร้านนี้พ่อกับข้าวเปิ้ลขายถูกแล้วเปิ้ลฮื้อนักนะแชมป์เนาะ
แม่นครับ
อูนี่ไฮนี่จบนะแต่ก่อนแชมป์
แต่ละบา
โอเคผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับอู้ตรงๆเลยนะว่าคือผมหันแชมป์กินแล้วผมแค่อยากแล้วผมก็เลยขอปี้มาส้มมาก็คือ เอ๊ะมันต้องมีอย่างดีๆสำหรับร้านนี้นะปี้ ฮ้อนนะผมแค่อยากนั่นน่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ
อ๋อ
ใส่ลงไปเนาะ
อ๋อ
พอเขาใส่ไปค่ะถึงจะคล่องปูนให้มันเหนียว
อ๋อ
เอาแบ่งออกมาเป็นสองจานเนาะ
ได้ครับโอ้โห โอ้หอมนะพี่
อ้าว เดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะค่ะ
ครับผม
อ่า
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา